เทคนิคการขยายพันธุ์อีรอกด้วยการชำลำต้นสำหรับวิธีการทำนะครับ เริ่มต้นด้วยการตัดลำต้นของอีรอก อีรอกที่เราจะนำมาชำนะครับ ควรจะเป็นอีรอกที่ได้มาสดนะครับ ไม่ช้ำจนเกินไป แล้วก็มีลำต้นขนาดใหญ่ขนาดความยาวนะครับ แปดถึงสิบ เซนหลังจากที่เราตัดเป็นท่อนพันธุ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้นิ้วมือนะครับนำไปก่อนความลึกประมาณ สอง เซนพอ เอาด้านที่มันเป็นเง่าเนี่ยลงไปนะครับ ด้านล่างลงไปแล้วก็กดให้แน่น ระยะห่างเนี่ยเราเว้นระยะห่างให้ได้อย่างน้อยประมาณหนึ่งเซน หลังจากที่เราชำใส่กระถางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ควรที่จะมีการรดน้ำตามทันที การดูแลรักษานะครับ ให้เราเก็บไว้ในที่ร่ม อย่าให้โดนแดดเลย แล้วก็รดน้ำเป็นประจำทุกวัน จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ตัวอย่างที่เราชำไปแล้ว ตัวนี้นะครับ หัวสะสมอาหารจะมีลักษณะขาวๆ แล้วก็มีส่วนของราก ซึ่งถ้าเกิดมีลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปชำลงถุงก็ได้นะครับ หรือจะนำไปปลูกก็ได้นะครับสำหรับวิธีการชำลงถุงนะครับ เราจะใช้นิ้วมือนำไปก่อนนะครับ ก็คือความลึกประมาณ สอง เซน แล้วก็นำรากลงไปให้สุดนะครับ แล้วก็ใช้มือบีบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรารดน้ำนะครับ เราจะใช้เวลาอีก หนึ่ง เดือนหรือ สอง เดือนนะครับ เขาจะมีต้นใหม่ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย